สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมนำเอาเหรียญของ หลวงพ่อจง พุทธสโรนะครับหลวงพ่อจง พุทธสโร แห่งวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ หลวงพ่อจง เกิดเมื่อเดือน มีนาคม พุทธศักราช 2415 นะครับ 2415 นะครับ ท่านเกิดใน รัชสมัย พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 นะครับ ท่านเริ่มอุปสมบท หรือบวชนะครับ เมื่ออายุ 21 ปี นะครับ บวชแล้ว ท่านได้จำพรรษา ที่วัดหน้าต่างในนะครับวัดหน้าต่างใน ที่อยุธยา มันมีสองวัดที่อยู่ใกล้กันนะครับอยู่ห่างกันไม่โทษอยู่ห่างกันไม่มากเลยนะครับ คือวัดหน้าต่างในกับวัดหน้าต่างนอกนะครับ เมื่อบวชใหม่ๆ หลวงพ่อจงได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหน้าต่างในนะครับ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ แล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคม ต่างๆนะครับ จากหลวงพ่อสุนนะครับ หลวงพ่อสุน และก็อาจารย์โพนะครับอาจารย์โพ ซึ่งทั้งสอง อาจารย์ของหลวงพ่อจงนี้นะครับ เป็นในสมัยนั้น มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ต่อมา ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2450 นะครับ หลวงพ่อจงได้รับการแต่งตั้งเป็น เจ้าอาวาส วัดหน้าต่างนอกนะครับ และ อยู่ที่นั่นมา นานถึง58 ปีนะครับ ครับ จน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2508 ท่านได้ถึงแก่มรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2508 ท่านได้ถึงแก่มรณภาพนะครับ สิริอายุได้ 92 ปีนะครับ ท่านบวชได้ 71 พรรษา ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดหน้าต่างนอก นะฮะวัดหน้าต่างนอกได้นานถึง58 ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปเหรียญนะครับหลวงพ่อจงนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญด้านหน้านะครับ เป็นรูปหลวงพ่อจง นั่งนะครับขัดสมาธินะครับ เกือบ เต็มเหรียญเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญจะตรงด้านบนจะมีคำว่าที่ ระลึกนะครับเป็นภาษาโบราณนะครับ สะกดด้วยรอเรือนะครับ รอเรือสระ ละนะครับรอลิงสระอือ กอไก่นะครับที่ระลึกนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็น มีอักษรจารึกว่าหลวงพ่อจงนะครับ แล้วมีปีพ.ศ. ที่สร้างเหรียญนี้นะครับ 2485 นะครับ 2485 นะครับเป็นอักษรไทยนะครับ ตรงกลางจะมี รูปยันต์นะครับ เต็ม เกือบเต็ม ด้านหลังเลยนะครับ โอเคผมจะดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม จงมีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ